สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับจะเป็นในส่วนของ ชุดสรุปโค้งสุดท้ายนะครับที่ผมจะมาสรุปให้สำหรับแนวทาง งวดประจำวันที่ 1 เมษายน 2567 นะครับถ้าพร้อมแล้วไปดูกันครับ ซึ่งเรามานะดูกันครับชุดสรุป 3 ตัวบนในงวดนี้ที่ผม วิเคราะห์ออกมาจากสูตรเดิมดีที่ผมมีครับ ชุดแรกครับเด่น2 4 8นะครับ2 4 8 2 4 9นะครับ2 5 8 2 5 9 1 6 8นะครับ1 6 8 7 4 9ถัดมาครับ ชุด4 1 8 4 1 9ชุด1 5 8 1 5 9ครับชุด2 6 9 7 4 8นะครับอันนี้คือชุด สรุป บนนะ นี่คือชุด3ตัวบนนั่นครับ ก็ จะเด่นอยู่ที่12ชุดนะจากที่ผมวิเคราะห์ออกมานะ จากสูตรที่ผมมีเนาะ ส่วนชุด 2ตัวบนตรงนะครับ ก็ ได้91นะครับ48นะครับ59 18 58 68 69ส่วนตัวเน้นนะครับตัวเน้น จาก12ชุดในนี้นะครับที่เด่นก็จะเป็น418นะชุด418นี้เป็นชุดที่ ชนกันอยู่2สูตรนะครับ418นะครับ แล้วก็จะมีชุด259นะชุดเน้นนะครับชุดเน้น มี248นะครับชุด248 ชุด158เนาะ อันนี้เป็นชุดเน้นนะครับ ส่วนชุด2ตัวเนาะ2ตัวที่น่าลุ้นก็จะเป็น48 18นะครับ15นะครับ48 18 15ครับชุด2ตัว นี่คือตัวเน้นนะครับ2ตัวบน ส่วน ชุดสรุปล่างครับ ชุดเด่นล่างในงวดนี้ครับ ที่เด่นก็จะเป็น25 26 27ชุดกันก็จะเป็น37นะครับ ส่วนเลขเด่นล่างนะ เด่นล่างคือ2นะครับ2กับ7นะครับ2กับ7นี่ผมยึดจากสูตรนะสูตรเดิมนะที่ยังเข้าดีนะสูตรนี้ที่ได้2กับ7นะครับคาดว่าน่าจะมีมัน1ตัว สำหรับสูตรเด่นล่างที่ได้2ตัวนี้เนาะ2กับ7นะครับ ส่วน เลขเด่นบนนะครับ เด่นบนก็ผมมีหลายสูตรเลยนะครับ แต่ที่ผมจะคัดออกมาให้นะครับสำหรับ เลขเด่นบนนะครับ4กับ5นะครับ4กับ5เด่น3ตัวบนนะ4 8 9นะครับ4 8 9นะครับ มันน่าจะมีมา1ตัวนะครับ4 8 9เนาะ อันนี้คือเด่นบนนะมาตัว4กับ5นะครับน่าจะมีมา1ตัว ก็จะประมาณนี้อันนี้คือแนวทางนะครับ ชุดสรุปนะโค้งสุดท้ายก็มาสรุปไปชมกันทั้งบนและล่างนี่ครับ ก็เลือกตามตัวที่เราชอบนะครับ คิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์บอกกันได้นะครับนี่คือแนวทางนะที่ผมมาสรุปให้ชมกันนะครับ หลักร้อยบนในงวดนี้ครับ เด่นที่ เป็นตัวนี้ก็จะเป็น1 2 4 8นะครับ เด่นหลักร้อย เด่นสุดก็จะเป็น2ที่ผมเทียบชนได้เนาะเด่นหลักร้อยคือ2มี2มีรองลงมาก็จะเป็น4นะ2กับ4เด่นหลักร้อยครับ ส่วน ที่เป็น สูตรนะครับ สูตรเทียบชนเนาะ ปักหลัก110หน่วย ผมลงไว้ให้แล้วนะครับ เราก็สามารถที่ ย้อนไปดูกันได้นะครับ ซึ่งที่ผมเทียบชนไว้ก็ผม ก็ลงไว้พร้อมกับที่เป็นเลขดับนะครับเลขดับปักหลักนะครับก็จะมีทั้ง ดับหลักร้อยดับหลักสิบและดับหลักหน่วยเนาะ เราก็สามารถที่ ย้อนไปดูกันได้นะครับ ถ้าเรายังไม่ดูนะครับ แต่ในคลิปนี้ก็ ผมมานะสรุป ที่เป็นชุดที่น่าลุ้นนะครับสำหรับในงวดนี้อย่างชุด3ตัวบนนะที่ผมเน้นไว้ก็จะเด่นอยู่แค่นี้ครับ นะเราจะเลือกตาม ที่ผมเน้นไว้ก็ได้เนาะมันจะเป็น2 4 8นะครับ2 5 9 4 1 8และ1 5 9นะที่จะเป็นตัวเน้น นะครับส่วน2ตัวนะที่ผมเน้นไว้2ตัวคือตามนี้ครับ3ชุดนี้ครับตัวเน้นครับ4 8 1 8และ15นะครับตัวเน้น2ตัวบน นะครับ หรือว่าเราจะเลือกเป็นตัวอื่นก็แล้วแต่เรานะครับอันนี้ผมคัดออกมาให้นะแบบเน้นๆเลยนะครับ ส่วน2ตัวล่าง2ตัวล่างก็จะเป็น25นะครับ25 26 27นะ แต่ที่เด่นสุดก็จะเป็น2ชุดนี้ครับ25 26นะครับ25 26ส่วนเด่นล่างนะครับแบบ3ตัวก็จะเป็น2 6 7นะครับ เด่นล่างแบบ3ตัวเนาะ อันนี้แบบ2ตัวนะครับ เด่นที่2กับ2นะครับ สุดท้ายนี้ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณสวัสดีครับ